สวัสดีพี่น้องของปกป่องไปวันสะวันไส้ทุกมุมทุกแก่คือเก่าเหมือนเดิมเอิกเอิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายส้มไหมไทย channel เอา มื้อนี้วันหยุดตั้งแต่กระเลิกวันเปิดมงคล ก็สิพาครอบครัวออกเดินทางไป เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอยู่พุ่นละเมืองเลยทางเชียงคานแก่งขุดขอบขุดคู่ทาง อ่าหยังเกาะเขาเอิ้นว่า อ่า อันสิ้นที่ย่างกระจกบุละกำลังขนของขึ้นรถเดี๋ยวนี้พุ่นนะ กำลังขนของขึ้นรถขึ้นล่า กำลังออกเดินทางแล้ว มาแล้ว ฟ้าใส นั่น กำลังออกเดินทาง กำลังขนของขึ้นรถ พ่อใส่บ่ล่ะ
กระเป๋าจอยอยู่ใส่ออกมาหน่อย มันจะบ่มีหม่องวาง
เอาบายบายก็อยากไปเที่ยวหน่อยไหมเนี่ย
นี่ค่าเบสได้ซาให้พ่อ
เอาพอกันพี่น้องตามทางการเดินทางในวันนี้ กับการพักแรมหนึ่งคืนที่รีสอร์ท อยู่เชียงคานพุ่นละถนนคนเดินเอาเจอกันครับ เอา ตอนนี้ เดินทางมาถึง ตำบลกุฎินจี เป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้ เพราะว่ามีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร โรงพยาบาลโอ้ใหญ่อีหลีครับอำเภอกุฎินจีเนี่ย มากินน้ำ แซ่บเลยนะเขาเจ้าว่า ร้านน้ำปั่นน้ำกาแฟน้ำหยังแซ่บอยู่ตำบลกุลินจีเนี่ยชื่อร้าน อ่า อา อีหยังเนี่ย อากะโอ๊ตบ่ น้ำอะ อามกับโอ๊ตรู้อามกับโอ๊ตรู้ เนี่ยมาซื้อกินประจำเพราะว่าผ้า ผู้เฒ่ามาฉีดยาอยู่เรื่อยกุลินจีเนี่ยอำเภอ สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูพี่น้องเอ้ย อ่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดเลย เชียงคาน เอาเจอกันครับตามทางเรื่อยๆจอดกินกาแฟก่อน การเดินทางบ่ จุดมุ่งหมายตอนนี้ฮอด อ่ามาที่วัดถ้ำผาเจาะข้างหน้านี่ ยังเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูอยู่นี่ อันนี้นี่ อำเภอนากลาง เอาคือบ่มี อันนี้ อืม ว่ามันพุทธุดงค์ไปทางอื่นแล้วตกใจมัน <laughs> นี่พ่อพ่องัวแล้วบัดนี้
ผู้โดยสาร
พ่องัวแล้วพ่องัวแล้ว
ดูผัวกับเมียมึงผัวกับเมียยันตกรถ โอ้ดอกยูยูยู
เห็นเราชอบไหม
ดูคอกวัวนะเนี่ย เลี้ยวซ้าย ชุมแพ เลี้ยวขวาเข้าเลย
อะไรคะ
เออ
นั่นไง นั่นไงลูกเห็นไหมผีตาโขนน่ะ
เดี๋ยวข้าวใกล้เล่าใกล้เล่าเออเห็นหมด ผมนี่ไงเห็นหมดผมบน
คณะอ่อนอัว
แค่นั้นวัว
เลี้ยวขวาที่ทางแยกสี่แยกวังสะพุง
เห็นไหมเห็นผีตาโขนไหมลูก ทันไหมเนาะ
ทัน เราทันอยู่แล้วล่ะ นู่นไงผีตาโขนหนูนู่นแย่งไปเสียตาโขนดิ
ขับต่อไปอีกยี่สิบสองกิโลเมตร
เอ้าเมียมึงแย่งดากคนยังคนหรือผีตาโขนไหม
ไม่ฉันจะเอาป้ายนี้ไง
เอาไปอะไร
เรากำลังจะเดินทางไปเชียงคานกัน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเลย
กับทริปนี้หนึ่งคืนเหรอ
หนึ่งคืนสองวัน
โอ้ตอบ โอ้ตอบมาพักกินข้าวแต่นี่อู้ปลาปลาเลย
แม่หนูดูปลาอยู่นี่
โอ้ตอบดูปลาอยู่ ร้าน ข้าวแกงสามสิบอย่างเชียงคาน เห็นบอก เขากินข้าวตัว บ่ายโมงแล้วเนี่ย
เราทำมานั่งกินข้าวมาแม่ป้อนข้าว
โอ้มันแถมโต๊ะร้านบ่นี่
เออ
อันนี้แถม อันนี้แถมเอานั่งนั่งนั่ง
มานั่งค่ะ เอาพี่ปังเอาน้ำ นั่งดีๆนะ
พ่อเอาโทรศัพท์คืนไหมหน่อย
แต่งให้เลยเหรอลูก
บรรยากาศเชียงคาน
เชียงคานถึงแล
ถึงเชียง้คานแล้ว
ว บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อย ไม่หน่อยเลย เราอาจจะได้
บ้านเขาเจ้าแบบเป็นบ้านยังยังเป็นบ้านสมัยเก่า ยังเป็นบ้านสมัยเก่ายังเป็นแบบ คล้ายๆว่า โนริเวทแต่มัน
รีโนเวท
นั่นซื่อๆแต่ว่า ยังคงสภาพเป็นแบบ ยังยังคือเก่านะ อ้าวถึงที่พักแล้วเชียงคาน ที่เราจับจองเอาไว้ นี่สามหลัง ปึ๊บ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  เชียงคานเชียงคานเนาะ พักกันที่นี่ นี่ห้องพักโอท็อปโอ้โห ดูดิ
เชียงคาน
เชียงคานเชียงคาน มื้อแลงก็ไปถนนคนเดิน ห้อง กะงาม ฮารุฮาราดีอยู่ โอเคดู โอ้ห้องน้ำกว้างมาก ห้องน้ำเนี่ยกว้างมาก ขึ้นละ หกร้อย ขึ้นละหกร้อยกับว่าไกลจากเชียงคานแปดร้อยเมตร นะ
สี่ร้อยจากถนนคนเดิน
เออสี่ร้อยสี่ร้อยเมตรนะ บรรยากาศทั้งนอกวัดเลย บรรยากาศดีแต่ว่าเที่ยง สงสัยสิพากันมา มานอนหมคือจังไดผู้ฝนก็ครึ้มมาแล้วล่ะ ยังว่าทางบ้านผืออุดรบ่มีฝน ก็เลยสิพากันมานอนเบิ่งฝนซั่นนี่ เออ อากาศดีอากาศดีมาก หนึ่งหลัง สองหลังสามหลัง มากับลุงกับป้า บรรยากาศระวังระวังเป็นลมเลยล่ะป้า เอาเป็นลมตัวบกต้องตกใส่หัว <laughs> ลมมากบกต้องตกใส่หัวเป็นลมแล้วบกบกต้องบกดกเนาะ ฝุ่นทางฝุ่นโอ้มีแต่ห้องพักครับเต็มเลยแถวนี้ห้องพักทั้งนั้น ทั้งนั้นก็เป็นคล้ายๆ ฝุ่นน่ะแม่นหมดห้องพักทั้งหลังก็แม่น นี่ห้องฟ้าใสนี่ห้องฟ้าใส อืม โอ้ห้องฟ้าใสอยู่พุ่นอันนี้ห้อง ปามี่ อ้าวเข้าที่พักแล้ว